โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการพัฒนารินทองบุตร โดยมีคณะครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน ทางโรงเรียนได้เปิดจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบ คน โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง ได้ดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อขอรับทุนโครงการออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของธนาคารออมสิน ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนได้รู้หลักการของความเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ได้ฝึกปฏิบัติตนตามหลักของชาวพุทธ จนเป็นวิถีชีวิตที่ดีงามและถูกต้อง มีความตระหนักเห็นคุณค่า มีเจตคติที่ดีต่อความเป็นชาวพุทธที่ดี กิจกรรมที่โรงเรียนจัดให้กับนักเรียนได้แก่ กิจกรรมค่ายคุณธรรม ที่ส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน กิจกรรมนั่งสมาธิตอนเช้าและตอนเที่ยง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ฝึกฝนให้นักเรียนเกิดสมาธิ จนทำให้สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กิจกรรมเรียนธรรมะในชั่วโมงเรียนวิถีพุทธทุกสัปดาห์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เหมาะสมกับวัยจนเกิดอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ความรู้คู่คุณธรรม และเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม สอง คุณสมบัติครูผู้รับผิดชอบหลักเรื่องอาหารกลางวัน นางสาวเมธินีจันโฮง ครูผู้รับผิดชอบเรื่องอาหารกลางวัน มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท เพื่อพัฒนางานทางด้านโภชนาการที่ดีให้แก่นักเรียน ให้นักเรียนได้รับประโยชน์และสารอาหารอย่างครบถ้วน โดยมีการดำเนินการจัดทำสำรับอาหารผ่านโปรแกรมไทยสคูลลันช์เพื่อให้นักเรียนได้รับคุณภาพอาหารตามหลักโภชนาการที่ดี มีการกำกับติดตามการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันอย่างมีคุณภาพ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน สาม คุณสมบัติผู้บริหารโรงเรียน นางพัฒนารินทองบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท รับผิดชอบ กำกับติดตามและเป็นผู้ที่คอยส่งเสริมและสนับสนุนผลักดันให้เกิดโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการปลูกผักไฮโดรโปนิก โครงการตลาดนัดนักเรียน กิจกรรมเลี้ยงหมูป่า และโครงการต่างๆที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสร้างรายได้และนำมาประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน สี่ โครงการหรือกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการเรื่องพัฒนาอาหารกลางวันมาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง มีโครงการและกิจกรรมต่างๆ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่องดังนี้ กิจกรรมปุ๋ยหมักอินทรีย์ กิจกรรมปลูกต้นไม้ทดแทน กิจกรรมปลูกผักสวนครัว ห้า โครงการหรือกิจกรรมใหม่ที่โรงเรียนจะดำเนินการเรื่องพัฒนาอาหารกลางวัน โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง ได้จัดทำโครงการปลูกผักไฮโดรโปนิก เพื่อใช้เป็นส่วนประกอบอาหารกลางวัน และจัดจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่นักเรียน โดยเป็นการต่อยอดจากโครงการปลูกผักสวนครัวที่มีอยู่ โดยการปลูกผักไร้ดิน หรือผักไฮโดรโปนิก เพื่อต่อยอดการปลูกผักแบบเดิมๆ เพื่อได้ผักที่มีคุณภาพ และสามารถเพิ่มมูลค่าของผักได้
โรงเรียนของเรามีสวนผักไฮโดรโปนิก ว่างๆ มาลองชิมกันนะคะ
โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง ได้ดำเนินโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และเพียงพอต่อนักเรียนทุกคน เพื่อพัฒนาร่างกายของนักเรียนให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และมีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์ และจะมุ่งมั่นพัฒนาการดำเนินการต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไป